สวัสดีค่ะเจอกับมาดามริชเหมือนเดิมเหมือนเคยดิช่องมาดามริชนะคะแล้ววันนี้มาดามมากับเกม Rooster Rumble ไก่แจ้คึกคะนองมา แก ฉันอยากจะขอร้องว่า เล่นเกมไก่มาทุกทุนแหละมา วันนี้ทุนหมื่นมันแบบค้างคาในใจมากว่าแบบ ฉันอยาก bet สูงๆอยาก bet เยอะๆอะไรอย่างนี้อะแต่ออกสตาร์ท bet 5 บาทก่อนนะแก ยังไม่อยากออกมาเยอะมาก sound check ก่อนละกันมา ไปเลยครับไปเลยแบบยาวไปยาวไป เอาเถอะ sound check ก็อยากแตกเหมือนกันนะ ทำไม sound check แล้วมันไม่แตกนะ อ้าวอ้าว นิ่งจัดเลย sound check อะไรก่อน <laughs> คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรให้ตามมาดามเด้อดูมาดามเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเฮ้ยเอาแล้วเธอ ใครบอกว่าน้องไม่แตก ตบปากหนึ่งที เรียบร้อย super mega รอบเดียวดอกเดียวรู้เรื่อง เจอไหมล่ะดอกเดียวเสี่ยวทั้งซอย เอาหยุดตอนไหนวะเนี่ย <laughs> ขอใส่ bet 10หน่อยละกันวันนี้เรากะว่า bet 50 บาทก็ไม่เกินจริงนะจ๊ะเกิดขึ้นได้เลย ทันทีด้วยซ้ำ แต่ยังไม่เกิดนะคะ ลุ้นไปก่อน อดใจไว้ก่อนปั้นทุนก่อนละกันแล้วค่อยว่ากันเนาะ bet 50 bet 100เนี่ย เปรี้ยวปากเหลือเกินทุกวันนี้ต้องมาแบบทีละบาท2 บาทนะคะกว่าจะปั้นขึ้นมาได้ วันนี้แบบมาเป็นหมื่นขนาดนี้แล้วก็หวังอยู่ หวังอยู่นะ มาดามหวังวันนี้นะไม่ใช่มาดามดิ เฮ้ย เอาแล้ว หวังปุ๊บเงียบปั๊บ อ่ะอีกสัก10หมุนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย อย่าว่าเหอะ ไม่แตกแล้วนี่ ทางเราไม่มีแบบย่อท้อนะ ไม่เคยแบบ ปรับเบ็ดลงอะไรอย่างงี้ไม่จ่าไปหน้าเรื่อย โอ้โหล้างแผลเราเด้อดอกนี้เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลังจากที่เงียบไปนานนะ ดอกนี้รู้เรื่อง388นะสาว388เด้อจดไว้สาวงวดนี้แหละ อู้วงขาวเอาแล้วเอาเรื่องนะจ๊ะไว้แตกสวยมากเรียบร้อยชู3 นิ้วแบบนี้หมายความว่ายังไง จะคะ300 300เอามา <laughs> เฮ้ย bet 20มันก็เกิดกันนะเนี่ย เกิดไหนก่อนเอาเกิดไหนก่อนเกิดอะไรก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะแล้วแต่อารมณ์นะ อ๋อโห นี่มันเกมหรือว่าสภาพอากาศประเทศไทย คาดเดาอะไรไม่ได้เลย แม้ดูสิอยากเข้าก็เข้าอยากไปก็ไป317 บาทเฮ้ยแตก300ดีนะเนี่ย ช่วงเนี้ยเอามาอีกสัก10หมุนสิยังไง รู้สึกแบบเอ๊ะเอ๊ะอยู่ใช่ไหมนะ เอาเท่าไหร่ดีมาก เอามันเก๋นะเนี่ย เรียบร้อย496 บาท เฮ้ย แตกดี แตกดีนะ ดีเลย โอ้แต่นี้แตกน้อยนะ เฮ้ยเฮ้ยไหลโอ้โหไหลดอกนี้สวยมากเคอย่างปังเอาดีครับ คูณ7ไปหน่อเมื่อกี้700ดิ749 บาท โคตรสวย เรื่องอะไรจะไม่ปรับ bet ขึ้น ขึ้นทีละ10 บาทเลย ขึ้นเหมือนน้ำมันประเทศไทยเลยเอาละเล่นนะคะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ย โห เสียวจัง เสียวจังไม่แตกอ่ะ เอาแล้วดอกนี้เลย อู้ เจอกระตีนไก่1,200เหรอเมื่อกี้ โห เรียบร้อย super mega แตกมาก แตกแต่เลยแม่ แตกแบบอู้หูน่ะ เอาแล้วเรามาลุ้น8หมุนนี้นะจ๊ะ free game ดอกนี้จะยังไงเอ่ย คุณแล้วก็ขันคอเอามา ยังไงจ๊ะ เอ้า เธอ แตกไตมันไม่ work หรอวันนี้นะคะ เงียบเลยดูดิ0.00เอามาอยู่30 บาทอุ้ย ให้เวลาได้แซวเฮ้ยนี่บอกว่าฟรีในฟรี เอาไม่จอด เฮ้ยตกใจหมดว่าจะเจอฟรีในฟรีซะแล้ว โอ้8หมุนได้มา30 บาท น่ารักนะไอ้หนูอาหาร จริงปะเนี่ย เอาดิครับอย่างนี้เรียกฟรีในฟรีปะเนี่ย มันอาจจะไม่ฟรีในฟรีนะคนแต่มันฟรีต่อเนื่อง โห แล้วมันจะแต ไหมเนี่ยดอกเนี้ย เมื่อกี้ได้30ไงดอกนี้ก็ระแวงไงดูดิเหลืออีก2หมุนน่ะมันไม่แตกแล้วอะเอามา30 บาทเหมือนเดิม แกจะเดจาวูปะ เหมือนเดิมเลยเนี่ยดูดิ เอ้าเฮ้ย เหมือนเดิมเป๊ะ เพื่อแกเข้าฟรีมาเพื่อ โอ้ยนอนอนอ อือหืออือหืออือหือ ให้มันได้อย่างนี้ โอ้ เบ็ด30ก็แอบเงียบอ่ะเธอ40ละกันรอบนี้แล้วจะเดี๋ยว50สัก10หมุนเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปแหละเราอะ เราไหน เรากับทุกคนนะคะ โอ้ ให้มันจบๆนะ โอ้โห เออให้มันเทไหลแบบนี้ วายจะเข้าได้ยัง ฮะ วายจะเข้าได้ยัง ไม่มีอะไรแน่นอนเลยสายหัวเลยตอนเนี้ย โอ้ยจะเอาแค่10หมุนเดี๋ยว มีความหยุดไว้ก่อนได้ด้วยนะ โอ้มันไม่ work แล้วอ่ะทุกคนเอามา โอ้โหไหลดอกนี้หรอเรียบร้อยเรียบร้อยเอาแล้ว เฮ้ย 1,470มันต้องมีดอกแถมสิวะถ้ามันเข้าแบบนี้แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเนี่ย100เนี่ยเอาให้หมด100หลักนี้แล้วกันเอาให้หมดวะสัน อ่ะ เฮ้ยเรียบร้อยจริงจอดเลยนิ่งจัด โอเคจ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาดามกันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันมาดามขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ